วัดปากน้ำสนองพระดำริสมเด็จพระสังฆราชมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากไวรัสโควิด -19 วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าวาดวัดปากน้ำสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตั้งโรงทานให้ความช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากไวรัสโควิด -19 โดยมอบพระเทพมุนีรักษาการรองเจ้าคณะภาค 4 ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำเป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 โดยมีนายณรงค์ ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจัดขึ้นบริเวณลานหน้าวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครทั้งนี้วัดปากน้ำได้จัดมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้เดือดร้อนเป็นครั้งที่ 8 โดยมอบแก่ชุมชนใน 9 เขตของกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยเขตภาษีเจริญ เขตตลิ่งชัน เขตจอมทอง เขตธนบุรี เขตบางแค เขตบางพลัด เขตบางกอกน้อย เขตราชบูรณะ และเขตทุ่งครุ รวม 39 ชุมชน จำนวน 4,760 ชุด ขณะที่ก่อนหน้านี้ได้มอบทุนทรัพย์จำนวน 1 ล้านบาท แก่ศิริราชมูลนิธิสู้ภัยโควิด และเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้เดือดร้อนจำนวนกว่า 7 ครั้ง ภายหลังการมอบถุงยังชีพนายณรงค์ ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้มีโรงทานตามพระดำริกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศ และมีอีกหลายวัดจัดทำเป็นตู้พระธรรมนำสุข ขณะที่มหาเถรสมาคมมีมติให้จัดโครงการสวนครัวนำสุขพอเพียงและเพียงพอ โดยจะจัดให้วัดเป็นศูนย์กลางชุมชนปลูกผักไว้ทานและขายสร้างรายได้สร้างความมั่นคงกับชุมชน
วันนี้วัดปากน้ำ โดย เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าวาดวัดปากน้ำ ท่าน มี บัญชาให้ท่านพระเทพมุนีนะครับแล้วก็พระสังฆาธิการภายในวัดนะครับ จัดเตรียมสิ่งของจำนวน 1,500 ชุด เพื่อมอบให้ พี่น้องที่อยู่ใน รอบๆบริเวณวัดปากน้ำ ซึ่งความยั่งยืนของสวนครัวเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเองเนี่ยจะร่วมจะเสนอโครงการนะครับที่เรียกว่าเป็นโครงการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเพื่อให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางชุมชนอย่างแท้จริงคือจะจัดเรื่องราวของ สวนครัวนำสุขเนี่ยให้เป็นเรื่องที่ อยู่ประจำอย่างยั่งยืนคือไม่ได้ทำแบบลักษณะว่าหมดโควิดแล้วเลิกเราจะทำเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย มีรายได้